คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลาง แบ่งปันแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ด้วยความหวังดีจากมิว channel
สวัสดีค่ะมิว channel นะคะ สวัสดี FC ทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 26 สิงหาคม 2564 นะคะ วันนี้ก็อาจารย์จากกาฬสินธุ์นะคะเซียนจากกาฬสินธุ์ที่เคยให้เลขบนมาแล้วนะคะ มาวันนี้อาจารย์จะให้เลขล่างนะคะ เพราะวันนั้นยังไม่ได้ให้เลขล่างนะคะ อาจารย์เพิ่งคำนวณเลขล่างเสร็จก็จะส่งเลขล่างมาให้ในวันนี้นะคะแอดก็เลยมาอัดคลิปที่บ้านแอดละอองเหมือนทุกครั้งนะคะ ก่อนที่จะไปพูดคุยกับอาจารย์จากกาฬสินธุ์หรือเซียนกาฬสินธุ์นะคะแอดก็ขอฝากช่องมิว channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อจะได้มีกำลังใจทำงานนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปเด็ดๆจากมิว channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดกดเข้ามาดูที่ช่องมิว channel ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเซียนกาฬสินธุ์กันเลยนะคะ หรืออาจารย์กาฬสินธุ์นะคะ ไปกันค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์มิว channel ค่ะ
ครับสวัสดีหนู
ค่ะ
ค่ะค่ะวันนี้ก็มาสองช่องค่ะอาจารย์ละออง Channel กับมิว Channel ค่ะ
ครับผมครับผม
ค่ะอาจารย์ได้ข่าวว่าอาจารย์มีตัวเด็ดๆมาฝากกับ FC อีกแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ครับครับครับนั่งวิเคราะห์ก็หลายวันอยู่แต่ว่าคิดว่ามันจะออกอยู่นะ
อ๋อ ค่ะอาจารย์
ค่ะ
ผมมองก็น่าจะออก
ค่ะ
จะให้
อ๋อ
FC พวกติดตามทั้งช่องให้รวยเลย
ค่ะ
ค่ะอาจารย์สาธุค่ะอาจารย์คือวันก่อนอาจารย์ก็ให้มาแต่ตัวบนเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับครับ
ค่ะวันนี้ก็ค่ะ
ก็ ธรรมดาอาจารย์ก็เป็นน้องใหม่ก็ไม่กล้าเปิดตัวแรงนะ
ค่ะอ๋อ
อ๋อค่ะ
ค่อยค่อยค่อยเป็นค่อยไปนะ
จ้ะ
เอาให้ดังๆแซงทางโค้งไปเลยค่ะอาจารย์
<laughs>
ไม่กล้าพูดคำนี้นะเดี๋ยวจะไปจะประทบกับอาจารย์คนอื่นเขา
โอ้เราไม่ได้
อืม ไม่เป็นไรค่ะอาจารย์แค่แนวทางค่ะ
เราเนาะจ้ะไม่เป็นไรค่ะอาจารย์
เพราะว่า เป็นการแบ่งปันแนวทางให้ค่ะอาจารย์
ผม
ก็ขึ้นอยู่กับสูตรของแต่ละอาจารย์ค่ะว่าของใครจะแม่นกว่ากันค่ะอาจารย์
มันก็แม่นทุกอาจารย์นั่นแหละแต่ว่า
จ้ะ
วาสนาใคร
จะเข้าไม่เข้าเนาะอาจารย์
จะเข้า วินก็เหมือนอาจารย์อะไรที่อยู่ในช่องของท่านนะว่ามาเข้าข้อสอบใหม่มันก็เหมือนเดิมนั่นแหละคนเราอะนะ
จ้ะ
อ๋อค่ะ <laughs>
คนก็ต่างตั้งใจอ่ะ
ก็ต่างคนก็ต่างเชื่อมั่นในตัวเองเนาะอาจารย์เนาะ
ต่างคนต่างเชื่อมั่นแต่ตัวเองต่างคนก็ตั้งความหวังอยากให้ประชาชนเข้ามาอยากให้ FC เข้ามาอยากให้ถูกทุกคนนั่นแหละ
จ้ะอยากให้
ค่ะเข้าใจค่ะอาจารย์แอดเข้าใจค่ะ
มีโชคมีดวงทุกคนเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
ค่ะวันนี้มีตัวไหนบ้างคะอาจารย์
เอ็ดพร้อมที่จะจดแล้วค่ะ
พร้อมเลยเหรอ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วค่ะอาจารย์
เอาตัวหลักก่อนนะจดตัวหลักก่อนนะงวดนี้นะเอาดีๆนะกด
ค่ะ
จดตัวหลักเลย
ตัวหลักใช่ไหมคะอาจารย์เลขวิ่งใช่ไหมคะ
ไม่เลขวิ่งอย่าเพิ่งเอาตัวหลักก่อน
อ๋อเอาตัวหลักก่อนจดฟังนี้
ตัวหลักยังไงฮะ
อ๋อ
ตัวหลักแบบไหนบ้าง
เลขล่าง
ค่ะอาจารย์พร้อมแล้วค่ะ
เอา3ขึ้นก่อนเลย
สาม
อ๋อสามค่ะอาจารย์
แล้วก็ต่อมาก็เอา2ไป
ค่ะ
ค่ะ ก็วิ่งล่างมีสามกับสองใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่เลขวิ่งอย่าเพิ่งลงเอาตัวหลักเอาเลขหลักก่อน
เลขหลัก
อ๋อเอาเลข
ลงเลขหลักเลข3เลข 2เลข5เลข9
เล ขสามเลขสองเลขห้าเลขเก้าค่ะ
เลขสองเลข ห้า เลขเก้าค่ะ
แล้วก็ตามด้วยเลข0
เลขศูนย์ต่อเลขเก้าบ่อาจารย์
ด้วยเลขศูนย์
อันนี้เลขมี5ตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้าจ้ะ
อ๋อค่ะ
เลขมี5ตัวแต่มันออก2ตัว
ค่ะ
อ๋อค่ะอาจารย์
อันนี้คือ ตำแหน่งเลข ล่างเป็นหลัก
เลขล่างเนาะอาจารย์เนาะ
เลขล่างไม่มีเลขบน
ค่ะเลขล่าง
เอา เลขวิ่งออกมาเลข3ตัวเดียว
อ๋อเด่นสามตัวเดียวใช่ไหมคะ
ครับผม
สามตัวเดียว
ค่ะ ได้แล้วค่ะ
แล้ว เอาเลข2ลงมาลองให้หน่อย
อ๋อ วิ่งมีสามกับสอง ค่ะ
ครับวิ่งมี3กับ2แต่เด่นมากๆเด่นที่สุด กับพูดง่ายๆกัน วิ่ง3ล้านเลยตัวเดียวเนี่ย
อ๋อเด่นสามตัวเดียวเนาะอาจารย์เนาะ
สาม
ครับผม
ค่ะอาจารย์ จับคู่ค่ะอาจารย์
จับคู่ให้39
อ๋อ39ค่ะอาจารย์ ค่ะได้แล้วค่ะอาจารย์
39 35
35
ค่ะได้แล้วค่ะ
อ๋อค่ะ ได้แล้วค่ะ
แล้ว ว่า ตัวรอง
ตัวรอง
ไม่ต้องเขียนตัวกันนะเขียนตัวรอง
อ๋อตัวรอง
ตัวรองน่ะ30
30
25
25 ค่ะ
25 ค่ะอาจารย์
29
29ค่ะ
29
02
อ๋อ02ด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่220
20เพิ่มอีก20
วงกลมเม็ดเดียวให้ 39
ค่ะ39ค่ะอาจารย์ เน้น39สุดๆใช่ไหมคะอาจารย์
ขึ้น39
ค่ะ
มันก็พูดง่ายๆก็39ตัวเด่นแต่ค่าคัดตัวรองก็ ให้สายตามอง3 35หน่อยนะ
จ้ะ
อ๋อค่ะ ก็เอาทั้ง35 39นั่นแหละอาจารย์
ไม่ความหวังผมเซียนกาฬสินธุ์ฝากไปหา39อ่ะ
อ๋อเน้น39ใช่ไหมคะ
ค่ะ เน้น39
จับใส่ ค่ะอาจารย์
ก็เล่นแค่สองหางนี่แหละ
อ๋อค่ะ ก็
พอดี
ขึ้นอีกหน่อยจ้ะ เดี๋ยวแอดจะทวนตัวเลขอีกรอบนะคะอาจารย์อุ้ยทำไมมันไม่ค่อยชัด ค่ะ เลขหลักมี2มี3มี2มี5มี9ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับผม
ค่ะทีนี้จับตัวเน้นวิ่งล่างมี3กับ2ค่ะ เน้นสุดๆคือ3ตัวเดียวใช่ไหมคะอาจารย์
ครับถูกครับถูก
ค่ะแล้วก็ คู่เน้นจะมี39กับ35ใช่ไหมคะอาจารย์
แล้วก็เน้นสุดๆก็คือ39
ครับผม
ค่ะตัวรองจะมี25 29แล้วก็30แล้วก็20ใช่ไหมคะสี่หางใช่ไหมคะอาจารย์ตัวรอง
ครับครับนั่นแหละให้ FC ให้ไปวิเคราะห์ว่า
อ๋อ
มันจะสมควรเอามาเล่นไหมครับไม่สมควรก็ไม่ต้อง
จ้ะ
อ๋อค่ะ
ถ้าชอบก็ตามเนาะเนาะอาจารย์เนาะถ้าไม่ชอบก็ผ่าน
แต่ของที่ผม แต่ที่ผมบอกเน้นๆคือ39 35
39
ค่ะ
39กับ35ที่อาจารย์เน้นให้สุดๆเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผมเพีย
ค่ะ
มันสถานการณ์โควิดเพียจะมีสตุ้งสตางค์
จ้ะ
ค่ะอาจารย์
ใช่ค่ะอาจารย์ก็ได้จากแนวทางเนาะแบ่งปันไป
ค่ะ
ผมทำลงไปก็ทำด้วยใจอะนะไม่ได้คิดอะไร
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ค่ะอยากจะให้อาจารย์ทวนตัวเลขตัวบนให้หน่อยค่ะอาจารย์ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมาแย่งแล้ว
ครับ ที่เดี๋ยวผมจะทวนให้นะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดี FC คน ที่ผมก็ เซียนกาฬสินธุ์นะน้องใหม่
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมอยากให้ฟังเหตุผมสักนิด
ค่ะ
ค่ะอาจารย์
เลข49นะ
ค่ะ
ให้คุณ ตั้งไปเลย
อ๋อ
ตั้งไปเลยแล้วก็หาไอ้ จาก0ไปถึง9อ่ะรูดเลย
อ๋อ
49
ตั้ง
04 049ถึง949แบบนี้บ่อาจารย์
9 ครับให้รูดเลย
อ๋อแต่ว่าอาจารย์มั่นใจคู่ไหนมากที่สุดคะอาจารย์
แค่ ผมฟันธงให้3หาง
ค่ะ
แต่อาจารย์เนี่ย ตั้งบอกไว้เลยว่าหลักร้อยเป็นเลขคู่
หลักร้อยเป็นเลขคู่อ๋อค่ะ
ครับ บอกไปแค่นี้แหละหลักร้อยเป็นเลขคู่
ค่ะให้ FC จับเอาเองใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่ไอ้ส่วนนั้นให้ FC จับเอาเองแต่ว่าส่วนอาจารย์น่ะ ฟันธงให้049
049 ค่ะอาจารย์
049 ค่ะอาจารย์
แต่อาจารย์อยากให้รูด
รูด 0 ถึง
อ๋อ
9เลยใช่ไหมคะอาจารย์
เพราะว่าผมดู
แอดยังไม่ได้ซื้อเลยอาจารย์สามตัวซื้อแต่สองตัว4994ค่ะอาจารย์
ดีใจด้วยที่ได้ซื้อนะอาจารย์ก็โทรไปซื้อเขาแล้วเขาอั้นหมดแล้วแต่ว่าได้ลอตเตอรี่อยู่25
ค่ะ
ใบอยู่
โอ้
โอ้อาจารย์สุดยอดไปเลยค่ะอาจารย์
ตัวไหน49แล้วคะอาจารย์ได้25ใบ
ไอ้ อย่างละ25 ใบนะ
โอ
โอ
มัน้
้
9 39 25 ใบ
โอ้
49 25 ใบแต่ว่า
39ด้วย
หนูได้แต่ไอ้649ใบหนึ่งอาจารย์หาได้ใบเดียว มันไม่มีเมื่อวานไป
เดี๋ยวจะหาอีกค่ะอาจารย์เพราะว่ายังไม่ได้ออกไปไหนเลยเนาะ
กะว่ารุ่นรางวัลที่หนึ่งอะไรฮะ
ค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ ได้ใบหนึ่งค่ะอาจารย์
ที่ทำอาจารย์กาฬสินธุ์ที่ทำหวยเนี่ย ต้องการอยากให้
อ๋อ
FC ถูกรางวัลที่หนึ่งนะ
ค่ะ
ค่ะสาธุค่ะอาจารย์โอ้ยถ้า FC ทางช่องถูกรางวัลที่หนึ่งก็
อาจารย์ก็ดังเลยค่ะ
อันดังแน่ๆค่ะอาจารย์อาจารย์ก็ดัง แล้วก็ช่องก็ดังค่ะอาจารย์
อาจารย์ไม่อยากดังหรอกแต่อาจารย์อยากให้รักอาจารย์ไปนานๆ
<laughs> ค่ะก็จะ
ค่ะอ๋อรักค่ะ รักและเคารพอาจารย์ค่ะ
จ้ะก็รักนั่นแหละอาจารย์เนาะ
เออเออเออ
นับถืออาจารย์ค่ะ
เราจะเข้า จะหลุด แต่เราจะโกรธกัน
ค่ะ
ค่ะ ก็เป็น
พูดง่ายๆคือแนวทางนะ
ค่ะแนวทางค่ะอาจารย์
ค่ะ
เรามั่นใจ 100% แต่ว่า เขาออกอยู่กรุงเทพโน่นนะต้องเข้าใจด้วย
จ้ะ
ค่ะอาจารย์ค่ะ
แต่ว่าผมก็มั่นใจแหละแต่
อ๋อ
เออ
ให้รูด
ให้รูดเลยเนาะอาจารย์
100% เลยที่ถูก
งวดนี้มั่นใจ100%ใช่ไหมคะอาจารย์
ยังไงก็ ผมหลักสิบเป็นเลข4แต่อาจารย์อื่นเขาก็เป็นเลข9อยู่นะ ผมก็
ค่ะ
อ๋อ
ฟังอยู่
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเจ้าอื่นเขาจะเป็น694ถ้าไอเนี้ย
หมายถึงว่าสูตรผมน่ะหลักสี่เป็นหลักสิบแต่สูตรอาจารย์คนอื่นเขาก็ฟันธงเขาก็เน้น ดังๆเขา บอกว่าหลักสิบเป็นเลข9ใช่ไหมของเขาอ่ะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ส่วน หลักหกนะมันเป็นหลักร้อยนะ
อ๋อค่ะหกอยู่หลักร้อยใช่ไหมคะอาจารย์
6 6อยู่หลักร้อยไอ้พวก9669มันเป็นตัวกันเฉยๆ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะอาจารย์
แต่เราต้องหันไปจับเลขกำลังวันนะ
อ๋อค่ะ
จำเลยเลขกำลังวันดึงมาเป็นหลักร้อยเลย
อ๋อ
มี5มี1มี8มี4
อ๋อมีห้ามีหนึ่งมีแปดมีสี่
5 1 8
ใช่ เอามาเป็นหลักร้อยเนี่ยเอามาเป็นหลักร้อยตัวเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ไม่พลาดหรอกพูดเลย5 1 4 8เนี่ย เอา
5148เลขกำลังวันใช่ไหมคะอาจารย์
อ๋อ
มาเข้ากับ4 4 9
49 ค่ะ
แค่50 50ก็ได้แล้ว 5,000 แล้ว
ค่ะอาจารย์
อ๋อ <laughs> ค่ะอาจารย์
ผมก็มั่นใจนะผมก็มั่นใจนะ
อ๋อมั่นใจใช่ไหมคะ
แต่ละไอ้ที่ผมส่งไปให้
<laughs> ค่ะหนูก็เห็นอยู่ค่ะอาจารย์
ปูแมวมองอ่ะผมพูดออกไปผมพูดออกจากใจจริงแต่ผมก็ทำแบบ สุดๆนะ
ค่ะ
ค่ะอาจารย์
ผมไม่ให้9ตัว10ตัวหรอกมาชนกันผมแค่เอา2ตัวชน
แกง
แอดก็ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะอาจารย์ที่แบ่งปันแนวทางให้กับสมาชิกช่องละออง channel นะคะอาจารย์
แอดก็ขอขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะที่แบ่งปันแนวทางให้กับช่องมิว channel นะคะขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับผม
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์โชคดีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะอาจารย์
ครับสวัสดีครับทุกคนขอให้ร่ำขอให้รวย1 กันยานะ
ค่ะสาธุค่ะอาจารย์
ค่ะสวัสดีค่ะ